สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการมานาประจำวันพอดแคสต์ ดิฉันชยานิชยุติ
ดิฉันจุฑามาศชัยขวัญงามค่ะ
คลิปนี้เราเริ่มต้นเดือนใหม่กันด้วยหัวข้อ ปรับมุมมองและความเข้าใจเกี่ยวกับความหวังค่ะ ที่ผ่านมาในขณะที่เราเผชิญวิกฤตต่างๆ เราเชื่อว่า christian หลายคนคงมีคำถามและความสงสัยในพระเจ้าไม่มากก็น้อย บางคนถึงกับหมดหวังและผิดหวังกับพระเจ้า คลิปนี้เราจึงอยากหนุนใจให้คุณผู้ฟังมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหวังด้วยกันนะคะ
ในคลิปนี้ทางมานาประจำวันพอดแคสต์ได้รับเกียรติมานั่งคุยสัมภาษณ์ศิษยาภิบาลหนุ่มประจำคริสตจักรมหาพรกรุงเทพหรือขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าอาจารย์เบนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ขอเดี๋ยวเชิญอาจารย์แนะนำตัวให้พวกเราให้พวกเราและคุณผู้ฟังได้รู้จักสักหน่อยค่ะ
ครับ มหาพรชูเกียรติวงศ์กุลครับ ชื่อเบนก็รับใช้อยู่ที่คริสตจักรมหาพรกรุงเทพครับ ตอนนี้ก็เข้าปีที่สี่ นะครับ ก็หลังจากที่มีโอกาสไปศึกษาที่ ต่างประเทศ ก็ประมาณเกือบเกือบแปดปีนะฮะ ก็ได้กลับมารับใช้เต็มเวลาที่คริสตจักร แต่งงานแล้วมีภรรยาชื่อเจสสิก้านะครับ แล้วก็ลูกชายชื่ออัสลาน
โอ้ชื่อน่ารักมากๆเลยค่ะ มีความหมายอะไรหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ก็อัสลานจากเรื่องนาเนียนะฮะ หลายๆคนอาจจะรู้จัก
อ๋อ
ใช่ใช่ น้องสิงโต
น้องสิงโต โอเค ค่ะอาจารย์คะอย่างในพระคัมภีร์อะค่ะเราจะได้ยินการที่เราเป็น christian เนี่ยเราจะได้ยินคำว่าความหวังบ่อยมากๆทีเนี้ยเราอยากให้อาจารย์ช่วยสรุปให้ผู้ฟังเข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมคะว่าความจริงแล้วความหวังมันคืออะไรกันแน่ในมุมมองของ christian นะคะ
ครับ สำหรับ christian เนี่ย เรื่องของความหวังเป็นเรื่องที่เราคิดว่าเรา เอ่อ น่า เราหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยดีนะฮะ
ค่ะ
christian เนี่ยถูกสอนให้มีความหวัง เพราะว่าเราได้มีประสบการณ์ กับการ เอ่อ ไว้วางใจในพระเจ้า
อืม
แล้วพระเจ้าก็รักษาสัญญา นะครับ แล้วก็ทำให้เรานั้นมีรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อย
ค่ะ
ค่ะ
ๆ ใน ในสิ่งที่พระเจ้านั้น เอ่อ บอกว่าพระองค์เป็นนะครับ เมื่อเราอ่านในพระคัมภีร์ ตั้งแต่ปฐมกาลเลย เราก็ได้เห็นว่าพระเจ้าได้สัญญาหลายครั้งมากนะครับ กับหลายๆคน เจ้าสัญญากับอาดัมเอวา พระเจ้าสัญญา กับโนอาห์ กับอับราฮัม พระเจ้าสัญญากับโมเสส กับชนชาติอิสราเอล กับดาวิดนะครับ ทุกๆครั้งที่พระเจ้าสัญญาเนี่ย ข้อตกลงที่พระเจ้าทำระหว่างพระองค์เองกับมนุษย์เนี่ย เราก็ได้เห็นแล้วว่าพระเจ้าเนี่ยรักษาสัญญาทุกครั้งเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วเมื่อเรามีประสบการณ์
ค่ะ
แล้วก็ได้อ่าน นะครับว่าพระเจ้าเนี่ยรักษาสัญญาของพระองค์อย่างไรเนี่ยทำให้ christian เนี่ยรู้สึกว่ามีความมั่นคงนะครับทางจิตใจ
อือฮึ
อืม
ว่าว่าเมื่อเมื่อเราไว้วางใจพระเจ้าเนี่ยเราต้องไม่เราจะไม่กลัวว่าเราจะผิดหวัง
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเราเมื่อเราไม่กลัวว่าเราจะผิดหวังเนี่ยเราก็สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีอิสระ
อื
จากความกลัวเรา
อืม
ม
มีดำเนินชีวิตมีอิสระจากความกังวลความไม่แน่นอนของโลกนี้
ค่ะ
นะครับเพราะเราเห็นนะครับและหลายคนที่ผมก็เชื่อว่ามีประสบการณ์ส่วนตัวเช่นเดียวกันว่าพระเจ้าเนี่ยรักษาสัญญาของพระองค์จริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วความหวังในมุมมองของ christian แตกต่างจากคนที่ไม่เป็น christian ยังไงคะอาจารย์
ใช่ก็คงเป็นในเรื่องของหลักฐานนะฮะหลายๆครั้ง
อือฮึ
อือฮึ
เนี่ย ถ้าผมอยากจะพูดแทนคนทั่วๆไปนะฮะว่าเวลาประสบปัญหาหรือว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาต้องการมีความหวังในบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ทุกทุกๆคนคงหวังในสิ่งที่เหนือความสามารถของตนเองนะครับในสิ่งที่อาจจะเป็นแบบพลังที่อยู่เหนือ ความสามารถของเราแต่ละคน
ค่ะ
หวังว่าเราจะเดินทางอย่างปลอดภัย
อือฮึ
นะไปถึงสถานที่ที่หมายด้วยความปลอดภัยโดยไม่เกิดอุบัติเหตุเลยหรือว่าหวังว่าเราจะได้
ค่ะ
เลื่อนขั้นหวังว่าเราจะได้
ค่ะ
ถูกโปรโมทไปตำแหน่งที่สูงขึ้น หวังว่าเราจะสอบติด
ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าเราตั้งใจอ่านแล้วแค่ไหนก็ตามเราตั้งใจสอบแต่เราก็ยังหวัง
อะฮะ ค่ะ
ฉะนั้นความหวังเนี่ยเป็นสิ่งที่คุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นคน มีความเชื่อแบบไรก็ตาม
ค่ะ
แต่ความข้อแตกต่างระหว่าง christian ที่เด่นชัดเนี่ยก็คือเราไว้วางใจในสิ่งที่ได้พิสูจน์ตัวเองและว่าสามารถ
อืม
ไว้วางใจในตัวของเราได้เราคนนี้ก็คือพระเจ้าของเรานั่นเอง นะครับว่าเมื่อเรา
ค่ะ
เห็นว่าพระเจ้ารักษาสัญญาของพระองค์ยังไงและภายและเบื้องหลังการรักษาสัญญาของพระเจ้าเนี่ยเพื่อที่พระองค์จะมีโอกาสเปิดเผยตัวตน
อือฮึ
อืม
ของพระองค์เองมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเนี่ยความหวังเราไม่ได้เป็นหวังในสิ่งที่อยู่ไกลมากเลยที่เราไม่สามารถจับต้องได้แต่
อืม
ค่ะ
เราหวังในในผู้ที่เดินอยู่ข้างๆเราผู้ที่แสดงตัวตนออกมาให้เราได้สัมผัส
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยความหวังของ christian ไม่ใช่เป็นความความหวังลมๆแล้งๆหรือความหวังที่งมงาย
อือฮึ
แต่เป็นความหวังที่อยู่ใกล้
อือฮึ
นะเป็นความหวังที่อยู่ใกล้แล้วก็เดินกับความหวังนี้ทุกๆวัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ก็อาจารย์เบนก็ตอบคำถามของพวกเราได้แบบค่อนข้างชัดเจนเนาะ ทีเนี้ยอยากจะให้แบบเพื่อที่เราจะชัดเจนมากขึ้นในมุมมองของ christian นะคะ ความหวังเนี่ยมันสำคัญยังไงเหรอคะ ทำไม christian จำเป็นต้องมีความหวังคะอาจารย์
นี่เป็นคำถามที่ดีนะครับ christian จำเป็นต้องมีความหวัง เพราะว่าถ้าปราศจากความหวังเนี่ย สิ่งที่ christian จะประสบก็คือการดำเนินชีวิตที่ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย
ค่ะ
จากก่อนที่เขามาเป็น christian
อืม
นะครับ การที่ christian มีความหวังเนี่ยสำคัญ เพราะว่ามันแสดงออกถึงความมั่นใจ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มั่นใจว่าพระเจ้าของเราเนี่ยไม่ใช่พระเจ้าที่พึ่งไม่ได้
อืม
ไม่ใช่พระเจ้าของพระเจ้าไม่ใช่ concept หรือไอเดียที่ถูกกุขึ้นมาแล้วก็ทำให้เรานั้นอุ่นใจ
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องบางเรื่องเท่านั้น แต่ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าเป็นตัวบุคคล พระเจ้าเป็นผู้ที่แสดงความรักกับเราจริงๆสัมผัสได้แต่ต้องได้พระเจ้าเป็นผู้ที่มอบหลายๆสิ่งหลายอย่างพระพรความมั่นใจการรักษาสิ่งต่างๆที่พระเจ้าสามารถได้หยิบยื่นให้กับมนุษย์ได้เนี่ย
ค่ะ
christian มีประสบการณ์และเมื่อ
ค่ะ
christian มีประสบการณ์เนี่ยทำให้การที่ christian มีความหวังในพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเขาเชื่อจริงๆนะ
อื
ค่ะ
ม
พระเจ้าที่ที่เขานมัสการพระเจ้าที่เขาพูดถึงอธิษฐานถึงเนี่ยเป็นพระเจ้าที่มีชีวิตอยู่จริง
ค่ะ
อ่า
ๆใช่ครับ
อ่าใช่ก็เลยเรื่องนี้ก็เลยแบบส่งผลให้เราก็ไม่เหมือนความหวังทั่วทั่วไปแต่ว่าเรายึดค่
อืม ใช
วามหวังที่มาจากพระเจ้าที่มาจากคำสัญญาของพระเจ้าแล้วก็พระเยซูที่อยู่กับเราตลอดเวลาเนาะ
ใช่ครับ ใช่
อืมก็ในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เบนมากเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเราถึงเรื่องของความหวังนะคะแล้วก็ให้ความเข้าใจเราเกี่ยวกับความหวังมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะในสัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่กับอาจารย์เบนเช่นเคยนะคะในหัวข้อเรื่องเราควรจะฝากความหวังไว้ที่ใครแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเราฝากความหวังไว้ถูกต้องแล้วฝากติดตามด้วยนะคะ
ผู้ฟังสามารถติดตามมานาประจำวันพอดแคสต์ได้ทาง Facebook และ YouTube มานาประจำวัน สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ฟังค่ะ
ะ